สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่เราคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ หก อันดับเกมมาใหม่นะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่น่าเล่นแล้วก็สามารถหาเกมน่าเล่นได้จากในคลิปได้เลยนะ มีแต่เกมมาเล่นทั้งนั้นเลยครับผม ที่สำคัญเนี่ยคือต้องบอกกันว่าชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนนะ โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ก่อนที่ไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากแล้วครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ หก Garten of Banban สาม ครับผมสำหรับใครชอบในเกมสยองขวัญก็นี่เลยนะ นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผมคือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้มีมือถือแล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมแนวที่มีในเรื่องคือเราต้องเล่นผ่าน chapter ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครชอบในเกมสยองขวัญหรือว่าเกมแนวแก้ปริศนาก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวสยองขวัญที่มีระบบครบเครื่องหน่อยแล้วก็สมจริงหน่อยก็นี่แล้วก็ผมฉากเอฟเฟกต์เสียงโรงงานภาพต่างๆเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครสนใจแล้วคือไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เอาติดเครื่องไว้ได้เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตครับผม เกมอันดับที่ ห้า Farming Simulator ยี่สิบสาม ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาทำฟาร์มบ้างอะไรเงี้ยก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมทำฟาร์มอย่างเดียวครับผมแต่ว่าเป็นเกมทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการทำฟาร์มแบบครบวงจรเลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมภาพก็สวยขึ้นอีกด้วยนะซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ทำหลากหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบในเกมมาทำฟาร์มที่มีระบบครบเครื่องก็นี่แล้วก็ผมคือตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์การทำอะไรต่างๆ คือเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่สี่ Need for Speed Mobile ครับผมนี่เป็นเกมแข่งรถมาใหม่ที่จัดจ้านมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีรถหลายคันที่เราเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผมนี่เป็นเกมภาคใหม่นะ ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นด้วย คือต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่อยู่ในสนามแข่งอย่างเดียวนะ map ค่อนข้างกว้างครับผมคือเราสามารถไปแข่งหรือว่ารับภารกิจต่างๆ มากมายได้เพราะเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมไม่ใช่แค่การแข่งรถอย่างเดียวนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่สาม Payday Crime War ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถได้กับเพื่อนได้และเป็นเกมมาใหม่ด้วยก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายตัวให้เราได้เลือกใช้ด้วยต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วครับผมคือเกมมันจะแบ่งฝ่ายด้วยคือเราไปค่ายเกมแนวปล้นแบงก์อะไรเงี้ยเลยก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถได้กับเพื่อนได้ครับผมซึ่งนี่เป็นเกมมือถือที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือจะเป็นอารมณ์คล้ายเกมแนววางแผนด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนววางแผนอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถเจอกับเพื่อนคนอื่นได้ด้วยนะคือต่อสู้กับมันดุเดือดแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่สองก็ผม Shark Rage นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะ ซึ่งเกมนี้คือเราสามารถเล่นตอนว่างหรือว่าเล่นชิวๆได้นะ ซึ่งในเกมนี้คือเราจะได้รับบทบาทเป็นฉลามครับผมซึ่งแน่นอนว่าฉลามเนี่ยคือจะมีหลากหลาย skin ให้เราเนี่ยสวมใส่ด้วยครับผม จะมีหลายร่างมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรมากครับผมเราแค่กลืนกินมนุษย์แน่ๆ <laughs> ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่าเกมนี่คือความจำเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะมือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผมที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้ครับผมเวลาไม่มีเน็ตก็สามารถหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Alpha Slen Sultan of South ครับผมสำหรับใครที่จะได้เกมมาสงครามก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ทำสงครามในแบบยุคเก่าครับผมแน่นอนจะมีทีมจะมีเหล่าทหารให้เราเนี่ยนำทัพด้วยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำออกมาครับผมอารมณ์คล้ายๆเกมแนวที่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย คือเราสามารถเล่นผ่าน chapter ไปได้ครับผม ซึ่งในเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ในเกมนี่คือจะมีภารกิจ mission ให้เราครับผมเราแค่ทำตามภารกิจอะไรงี้นะคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมอารมณ์คล้ายๆเกมพันด่านก็ว่าได้แต่ก็ไม่เชิงครับผมสำหรับใครชอบในเกมมาทำสงครามก็นี่เลยนะอารมณ์คล้ายๆเกมในยุคเก่าเลยต้องบอกว่าเกมนี้แน่นอนว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยมือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะความจำไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับผมสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยเกมนี้คือน่าเล่นมากๆเลยแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีเกมเจ๋งๆแนะนำก็สามารถแนะนำกันมาได้นะ จะขอบคุณมากๆแล้วก็ผม แต่ต้องบอกกันว่าคลิปยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผม จะมีเกมน่าเล่นอีกหลากหลายแนวเลยนะ รอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะ กดดูคลิปต่อไปได้เลยขอบคุณที่เข้ามาดูนะแล้วก็ฝากตัวด้วยครับผม See you again my friend บ๊ายบาย